สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ ครับพี่น้องครับ มา สี่หาโมงแรงแล้วพี่น้องครับ มารายงาน สถานการณ์ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ป๋าโก้ได้รับทราบกันครับเมื่อนี้รถบัสรถทัวร์เฮาจอดอยู่ข้างเวทีพี่น้องครับ สองฝากฟังครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ครับเป็นหน้าที่ของ หมองอยู่หมองเซาของทีมแดนเซอร์ทีมรถบัสครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลูกๆกำลัง สิพากันไปอาบน้ำอาบในซะแล้วครับพี่น้องครับเอา ป๋าโก้พาลุยหลังเวทีก่อนเลยอันดับแรกพี่น้อง ครับ พาลุยหลังเวทีก่อนเลยอันดับแรก นี่ครับ ด้านหลังเวทีครับ เต็นท์สีแดงๆมีสองเต็นท์คือเต็นท์วัดศิวดล พี่น้อง อันนี้ของแอมแอมบุโลก เออ ข้างกันใช่ไหม สีแดงๆ สีแดงคือกัน ความกว้างยี่ห้อเดียวกันอีก หลงเต็นท์เด้เนี่ย ข้างใน ด้านในพี่น้องครับ โอ้ เจอเสาประตูทันทีเลยข้างล่างนี่ก็จะเป็นลูกๆแดนเซอร์แหละพี่น้องเหมือนเดิม ครับแล้วก็มีเต็นท์กลางเต็นท์รวมครับสำหรับศิลปินที่ไม่ได้กางเต็นท์นะพี่น้องเนาะหมอลำครับ ครับ เอาอันนี้มาเบิ่งเต็นท์เอาคานหลาแล้วนะของมานะนี่เต็นท์มานะอยู่นี่เด้อพี่น้องครับหลังรถ ครับผม อันนี้เต้นปั้นปั่น นั่น ถ่ายคลิปโลก ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเต็นท์บอร์ดครับเสียนนท์เนาะด้านหลังไปอีกก็น่าจะเป็นของ ครับของอุ้งอิงครับพี่น้องครับ เป็นเวลาอุ้งอิงนะครับผม เอา พามาเบิ่งผู้ใดอยู่จังใด ครับข้างหลังนี่ นอกนั้นก็ เหมือนเดิมพี่น้อง เต็นท์ใหญ่ เต็นท์ใหญ่นี่สิมีอยู่สี่หลัง เต็นท์ใหญ่มีอยู่สี่หลัง ครับ เต็นท์ใหญ่มีอยู่สี่หลังอันนี้คอสตูม เฮ้อ สร้างเป็นแต่ปัญหากินพอกันล่ะครับช่องแม่สุภาพ
ที่หัวหมูไปนะ
บาด
โอ้ย
หันสามร้อยห้าสิบขึ้นห้าสิบบาท
เอาคือเป็นตาย้านแต่นี่มีฮอดเขี้ยว บ่แม่นยักษ์เด้พี่น้องนี่มีเขี้ยวนี่ เขี้ยว
ว้าเป็นมานั่งลอย
ฮะ
ขึ้นลอยมากหลาย
ผมก็กินเลยจ้า
ฮะ
นี่นี่หมูนี่หมูเฮ็ดเฮ็ดหยังกับเขา
พี่น้อง
แกงเผ็ดไก่โอ้แกงเผ็ดหมู
โอ้ย โอ้ยเบิ่งเพิ่นยำคือสิเป็นตาแซ่บพี่น้องครับ ลวก
เนี่ยที่ตลาด
ลวกหมู ใส่บ่
ใส่
บ่แซ่บ
อันนี้
ฮะ คือประมาณอะไรไม่ไงจ่อง
เอาเป็นหยังนั่งเปียกๆนั่งเปียก
นะแซ่บพี่น้อง
ๆที่มันยัง
คนไม่ใช่แมวค่ะ
คนไม่ใช่แมว หมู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 
แมว
ค่ะ หนูเอาบ่ได้
แทนเลย
เฮ้ย เนี่ย จะมาเห็น
ป้าอยู่แล้วบ่ป้า
อร่อยเนาะ
นี่นี่มาเอาเนื้อหน่อย แม่แกะไม่ได้ นี่พ่อจะไปแกะเนื้อติ
หืม
เอาไปจับหัวมันหูบโลด
ฮ้อน
จับหัวมันขึ้นแล้วก็แฮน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 แม่ เห็นว่าเขากินไม่ได้โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นน่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคำว่าโอ้
ไปแล้วเนาะ
นี่พ่อหนังมัน
หนึ่งเขาซุป
จะมาแกะเอาในหนังมัน
แม่กินข้าวไป
ยังเลยจ้า
แม่กันใช้
เอาบ่อนกันใช่
สวัสดีจ้ะแม่สวัสดีครับ
นี่นี่พ่อเอานี่เอาแม่ยายร้อยเอาไปหั่น ยายร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีน้ำยายต่อม
เอาหัวมันแฮนโลดน่ะ ยกขึ้นแล้วก็แฮน
กินแขวมันเนี่ยกินแขวเนี่ย
เว้ย
เอาไปให้เอสเอดีแน่ เอาไปให้เอสดี
หั่นนะแอดอันแอดดี้อยู่นะเมียค่ะมื้อนี้เมียมาประมาณ
แล้วเอาแขวนี่ไปให้เอสดีแน่
เอาไปใส่ให้แอดดี้นะค่ะเข้าไปแอดดี้
ยืมแขวได้ไหม
เออแซ่บพี่น้อง อืมเอา พาพี่น้องกินหมู เอามาอัปเดตหนาวิธีก่อนพี่น้อง โอ้ย วันนี้โกพากินอยู่ <laughs> ก็โทษขออภัยหลายๆพี่น้องครับ เอ้าเอ้า แม่สัตว์อัญญะ สัตว์อัญญะละพี่น้อง อันนี้มีสองฝากฟัง น่าจะเป็น ที่ไว้ของ นักเลงหรือเจ้าหน้าที่อาจจะมานั่งนี่ก็ได้พี่น้องครับ เอาให้พี่น้องได้เบิ่ง ตอนนี้ ทีมฉากประดับครับกำลัง ว่างพ่อนาอยู่พี่น้องครับ พ่อนากำลังลงครับพี่น้องครับ ลำโพง กลางเรียบร้อยซ้ายขวาครับพี่น้องครับ ต่อไปฟ้อหนาลงแล้วก็จะไป แสงสีครับเข้ามา ครับ สถานการณ์ครับผม ท่านแน่นอนครับพี่น้องครับตอนนี้หาโมง นี่ครับให้เบิ่งรอบๆครับสาดเสื้อบ่ต้องห่วงครับอาญะงานฟรีพี่น้องครับ โน่นสังครับอำเภอโน่นสังครับ หน้าสถานีตำรวจพอดีครับ มีเรื่องมีเล่าวกันครับพอดีเลย เอาอัปเดตสถานการณ์ครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านติดตามนะพี่น้องสวัสดีครับ